สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various คลิปนี้คุณยายจะพาต้นเนี้ยค่ะ หยกกำแพงเมืองจีนที่คุณยายทำคลิปไปแล้วนะคะ ปักชำในทรายนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณเดือนกว่าแล้วค่ะ เกือบสองเดือนละ น้องก็แข็งแรงแล้วรากออกแล้วนะคะ คุณยายก็จะมาพาลงปลูกแล้วค่ะนะคะ ที่ชำชำไว้นี่ใช้ทรายอย่างเดียวนะคะเพื่อป้องกันเพื่อต้องการที่จะให้รากไม่เน่านะคะ อ่า ทีนี้เราก็จะมา ลงปลูกกันแล้วค่ะวันนี้ คุณยายจะใช้กระถางที่ รูค่อนข้างกว้างเยอะนะคะ ทีนี้คุณยายก็ลองด้วย อ่าพลาสติกนะคะ ตะแกรงพลาสติก ที่โปร่งๆนะคะ รูเล็กๆค่ะ แล้วก็ วัสดุปลูกนะคะ ก็จะใช้สอง สอง สองสิ่งเองนะคะ ก็คือดิน ดินกับทรายอย่างละ อย่างละหนึ่งส่วนนะคะ คนละครึ่งนะคะ อย่างละครึ่งนั่นเอง เราก็นำวัสดุปลูกใส่ได้เลยค่ะ น้องค่อนข้างโตช้านะคะ แต่ว่าสวยงาม สมกับการรอคอยค่ะ คุณยายก็ใส่ดินไปสัก เกือบเกือบ ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ บำรุงค่ะ ด้วยออสโมโคสนะคะ ก็ ใส่เยอะนิดนึง เพราะว่าน้องมีมีรากแล้วนะคะ ประมาณสองเดือนรากออกแล้วค่ะ น่าจะ แข็งแรง ยาว เดี๋ยวเราเรามาดูกันนะคะว่า ชำด้วยทรายอย่างเดียวเองค่ะ ไม่มีอย่างอื่นเลย รากความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ใส่สกาเตนจีนะคะ กันมดกันแมลง เกลี่ยให้ทั่วๆกันค่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะว่าสูงต่ำพอหรือยัง เดี๋ยวคุณยายลองต้นนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ต้นนี้ก่อนแล้ว เดี๋ยวนำ น้องออกจากกระถางนะคะ เป็นทรายอย่างเดียวเลยค่ะ ที่ทำคลิปเมื่อคราวที่แล้วนะคะ ปักชำ อ๋อ รากสวยงามเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ รากงดงามมากเลยค่ะ อ่า มีรากยาว ยาวเกินไปเราก็ตัดทิ้งได้นะคะ เดี๋ยวคุณยายตัดทิ้งก่อน สำหรับรากที่ยาว น้องมีหนามนะคะ ต้อง ระวังนิดนึง ถ้าใช้ถุงมือหนาๆได้ยิ่งดีนะคะ นี่คุณยายใช้ถุงมือค่อนข้างบาง เพราะว่าเห็นว่าน้องต้นเล็ก ก็ตัดแต่งรากนิดนึงนะคะ ที่ยาวๆ เอาละค่ะ แค่นี้ก็พอ อืม เตี้ยไปค่ะ เตี้ยไป เดี๋ยวเรา ใส่ วัสดุเพิ่ม ทรายที่ออกมาจากปักชำก็เอามาผสมได้นะคะ ใช้ได้ เพราะว่าคุณยายใช้แค่สองส่วนเอง ใช้ดินกับทรายแค่นั้นเองค่ะ อ่า ประมาณนี้ สวยงามแล้วค่ะ เราก็ทำหลุมตรงกลางนะคะ วางไปเลยค่ะ ให้อยู่กึ่งกลางค่ะ แล้วก็ เติมวัสดุปลูกค่ะ กดริมริมนะคะ ให้แน่นๆ ให้วัสดุปลูกริมริมแน่นๆค่ะ น้องจะได้ไม่โยก ค่ะ แล้วก็ตรงกลางนี้มีรากแล้วใช่ไหมคะ ก็กด กดพอตึงมือค่ะ กดพอตึงมือ เสร็จแล้วเราก็เติมวัสดุปลูกค่ะ อืม คุณยายก็ยังวัดเตี้ยไปอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวคุณยายขอขยับอีกนิดนึง อีกสักครั้งหนึ่ง เดี๋ยวค่อยๆ เกลี่ยเอาน้องออกก่อนค่ะ ค่อยๆ มีรากแล้ว สายเมื่อกี้ที่เราใช้ ปักชำก็เอาผสมได้ค่ะ กิ่งนี้ค่อนข้างเตี้ยค่ะ อีกกิ่งหนึ่งจะค่อนข้างสูงหน่อย คุณยายกลัวว่ามันจะ ติดกระถางเกินไป นะคะ ดังนั้นก็เดี๋ยวเราเติม อ่า ปุ๋ยอีกสักนิดนึงค่ะ เพราะเมื่อกี้ยังลงไปอยู่ข้างล่างเกินไปละ งั้นเดี๋ยวกระถางต่อไปต้องใส่ให้ให้สูงขึ้นมาอีกหน่อย นะคะ แล้วก็ใส่สตาร์เกิลจี โอเคค่ะ เขาเราก็ทำหลุมตรงกลางค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ทำหลุมแล้วก็เอาน้องวางเลยค่ะ โอเคกึ่งกลางแล้วนะคะ แล้วก็ ดันวัสดุปลูกมาค่ะ ให้กระชับนะคะ กับต้น ส่วนริมริมนี่ก็กดให้แน่นๆค่ะ เพราะเดี๋ยวเวลาเรารดน้ำใช่ไหมคะ น้ำจะไหลลง ทรายก็จะพร่องค่ะ วัสดุปลูกก็จะพร่องค่ะ ก็จะทำให้เกิดการ โยกคลอนได้ เพราะฉะนั้นก็กดริมริมนี้ให้แน่นๆเลยค่ะ ให้แน่นๆเลย เอาล่ะที่เราก็เติมแล้วค่ะ เติมวัสดุปลูก น้องชอบแดดนะคะ อยู่แดดได้ทั้งวันเลยค่ะ แต่ว่า ตอนนี้เราลงปลูกใหม่ๆใช่ไหมคะ คุณยายก็จะให้น้องอยู่แดด ครึ่งวันเช้าก่อนค่ะ ยังไม่อยู่แดดทั้งวัน สักประมาณ สองสัปดาห์ก็ออกแดดเต็มวัน แต่ค่อยๆเทรนแดดนะคะ ค่อยๆขยับค่ะ ค่อยๆขยับออกแดด อย่า ทันทีนะคะ ออกแดดแรงทันที เดี๋ยวน้องจะ ถูกแดดแรงก็จะค่อนข้างชะงักไปนะคะ เพราะว่าเราเพิ่ง เปลี่ยนกระถางจาก กระถางปักชำใช่ไหมคะ มาเป็นกระถางปลูก เดี๋ยวคุณยายทำให้ดูหนึ่งกระถางแล้วกันนะคะ อีกกระถางหนึ่งเดี๋ยวทำคลิปเสร็จคุณยายค่อยทำ ท่านผู้ชมจะได้ไม่เสียเวลานะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เองค่ะ น้ำยังไม่ต้องลดนะคะ เพราะว่า ทรายกับดินที่คุณยายใส่ลงไปก็มีความชื้นอยู่แล้วค่ะ ก็กดให้กระชับ นะคะ กระชับกับโคนต้นค่ะ วัสดุปลูก เอาละค่ะ ทีนี้ก็ใส่หินประดับค่ะ ประโยชน์นะคะ ก็เพื่อประคองค่ะ ประคองต้น แล้วก็เวลาเรารดน้ำใช่ไหมคะ วัสดุปลูกก็จะได้ไม่เป็นเป็นหลุมเป็นบ่อค่ะ แล้วก็เพิ่มความสวยงามค่ะ นี่คุณยายใช้หลายขนาดปนกันนะคะ เพราะว่าอันนี้ มีเหลือแค่นี้ค่ะ หมดแล้ว นะคะ ก็เลย ไม่ได้แยกขนาดนะคะ มีขนาดเท่าไหร่ที่เหลืออยู่ก็เอามา มาปนปนกันมาใส่เลยค่ะ เดี๋ยวต้องเหลือไว้ให้อีกกระถางหนึ่งที่ ยังไม่ได้ลงเนี่ยค่ะ กระถางนี้ค่ะ เดี๋ยวพอทำคลิปเสร็จคุณยายก็จะลง อีกกระถางหนึ่ง สองกระถางที่ทำคลิปเมื่อคราวที่แล้วนะคะ ถ้าท่านผู้ชมได้ดู การปักชำด้วยทรายค่ะ อันนี้คุณยายก็ให้เห็น เห็นผลแล้วค่ะว่าได้ชมกันว่าเห็นผลแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับ เราเพาะ ชำด้วยทรายอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่เน่าแน่ๆค่ะ รากออกแน่ๆ แต่ว่าน้องค่อนข้างช้านิดนึง ประมาณเดือนกว่าสองเดือน เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า ลองดูเลยค่ะ สวยงามไหมคะ จากที่ปักชำในทรายก็เอาลงปลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง ให้คุณยายด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ